สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเทคนิคขายดีนะคะ เทคนิคขายดี by Khajee Princess of sales นะคะ หรือว่า Khajee Channel นะคะ วันนี้จีก็มาแบบ Family Outing นะคะ มาเที่ยวเขาใหญ่นะ แต่ว่า ไม่ลืมที่จะนำเทคนิคดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะสำหรับคนไหนที่ ขายคอร์สออนไลน์เอ้ยพูดผิดขายคอร์ส ความสวยความงามตามในห้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ อยากจะทำยอดมีน้องปรึกษามานะคะว่าอยากจะทำยอดให้ได้สัก2 ล้านต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าคนที่เขาอยู่ในธุรกิจอื่นๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรนะ แต่ถ้าจริงสำหรับธุรกิจความงามนะคะ คนที่ทำขายเกี่ยวกับสวยๆงามจริงมันสามารถทำได้นะคะ แล้วก็มีนักเรียนของจีนะคะ ที่เขาก็ทำได้นะคะ รายได้เขาต่อเดือนก็ประมาณแสน 150,000นะ แต่จีจะบอกเลยว่าสิ่งสำคัญของการที่เราจะขายของแล้วก็ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ก็คือเราอะ จีบอกเลยนะว่าคุณต้องอยู่นาน ถ้าสมมติว่าคุณเพิ่งเป็นเซลล์ใหม่แล้วก็ย้ายเขาไปอยู่อะค่ะ แล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ยอด2 ล้านเลยในเดือน2 เดือนแรกอะจีบอกได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ มันเป็นไปได้ยากนะคะ คนที่เขาทำได้คือเขาจะต้อง เก็บฐานลูกค้ามา พอสมควรแล้วนะ อย่างนักเรียนลูกศิษย์จีที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็อยู่ปีครึ่ง2 ปีนะคะ ตอนที่เขาเป็นเซลล์ใหม่เนี่ยเขาก็ขายได้ไม่เยอะยอดแค่ 400,000 500,000 บาทต่อเดือนนะคะ ยอดลูกค้าที่มาซื้อคอร์สความงามอะนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย เทคนิคเขาก็มาปรึกษาจีนะคะ เทคนิคที่จีให้เขาไปก็คือวิธีคือพอคุณคือคุณทำนานๆนะคะ คุณจะมีลูกค้าในมืออยู่เยอะนึกออกไหมคะ อย่างเซลล์ที่เขาอยู่ก่อนเนี่ยวันหนึ่งเขาก็อาจจะออกหรือถ้าเขาอยู่เนี่ยมันก็เขาเรียกพอคุณอยู่นานคุณก็จะสร้างลูกค้าใหม่ที่เป็นของคุณเองได้ พอคุณสร้างลูกค้าใหม่ที่เป็นของคุณเองได้เนี่ยสมมติว่าคุณมีลูกค้าในมืออยู่200รายนะอย่างลูกศิษย์จีเนี่ยลูกค้าในมือเขา200รายเนี่ยวิธีการก็คือ เราก็สลับ สับหว่างลูกค้าค่ะ เช่น100ลูกค้า100รายแรกเนี่ยเราเสนอเดือนนี้ก่อน ว่าเราจะขายคอร์สอะไรเขาพี่คอร์สเลเซอร์นะคอร์สขนขานะไอออนโตคอร์สอะไรล่ะจีไม่รู้นะคะจีนึกชื่อไม่ออกเนาะแต่ว่าประมาณเนี้ยแล้วก็พอเขาขายในลูกค้ากลุ่มแรกแล้วได้ target สักเท่าไหร่ล้าน ล้านห้าอีก500,000คุณก็ไปหาลูกค้าใหม่เอานึกออกไหมคะ อันนี้คือการ follow up ลูกค้าเก่า เสร็จเดือนต่อมาคุณก็สลับเอาลูกค้า100รายหลังหรือ50รายหลัง คือคุณต้องสลับในการขายแบบนี้นะ จีจะไม่แนะนำให้ เหมือนกับน้องอ่ะ คุณเคยขายคนนี้สมมุติว่าเดือนที่แล้วอ่ะมีเซลล์มาขายบอกพี่จีคะทำคอร์สเลเซอร์ขนหน้าแข้งไหมขนจักแร้อ่ะสมมติว่าจีซื้อแล้ว10,000แล้วเดือนหน้าน้องมาขายอีกเงี้ยซึ่งจีก็ยังทำไม่เสร็จเลย แล้วคุณก็มาขายอีกเนี่ย มันจะทำให้ลูกค้าเขารู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมมึงเอาแต่จะขายวะทำไมมึงเอาแต่จะขายคือมึงต้อง คือคุณต้องเหมือนกับว่าเว้นลูกค้าให้หายใจหายคอนิดนึง และสิ่งสำคัญของการขายนะคะ คือคุณจะต้องเว้นระยะ คือเว้นระยะด้วยแล้วคุณก็ต้องเอาใจใส่ follow up ลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าลูกค้าคนนี้คุณจะเคยขายไปแล้วนะคะ แต่ถ้าแบบเขาเว้นช่วงไปเขาหายไป คุณก็ต้องตามว่าเป็นยังไงคะพี่มาทำไหมวันพฤหัสนี้มีคิวว่างนะ พี่ทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ คุณต้องหมั่นจอแจ๊ต้องหมั่นเอาใจใส่ลูกค้านะ แล้วถ้าคุณได้ใจลูกค้าค่ะ คุณจะขายเพิ่มคุณก็มีโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่จีจะให้วันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากเลยก็คือคุณข้อแรกคุณ solid อ่ะคุณเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เช่น สมมุติคุณอย่างที่จีบอกมีลูกค้า 200 ราย แล้วการที่เราจะมีลูกค้า 200 รายได้เนี่ยคือเราจะต้องอะไรสร้างฐานลูกค้าก่อน เราจะสร้างฐานลูกค้าได้ก็คือว่าเราจะต้อง เขาเรียกอะไรทำในระยะเวลาที่นานพอ ถ้าเกิดว่าเราทำนานไม่พอค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะสร้างฐานลูกค้าที่เยอะแบบนั้นได้นะคะ น้องหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วก็ get idea นะคะ ตอนนี้มีน้องเด็กน้องน้อยมาข้างหลังนะคะ ก็โอเคสำหรับ ใครที่มีคำก็แล้วจีบอกว่า คนที่น้องที่จีให้เทคนิคนี้ไปเขาก็สามารถทำยอดขาย 2 ล้านต่อเดือนได้ 2 ล้าน2ล้าน5นะ เพราะเขาก็ทำแบบนี้สลับไปเรื่อยๆสลับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูแลลูกค้าเก่าปั้นลูกค้าใหม่ ดูแลลูกค้าเก่าปั้นลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยเรื่อยๆ คือ target ของคลินิกเนี่ยเขาก็สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่น้องก็ยังเป็นอะไรที่ทำถึงอยู่แล้วรายได้เขาก็ดีมากประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ต่อเดือนนะ ซึ่งแบบรายได้ดีมากนะคะ รายได้ดีกว่าเซลล์ขายยาอีกนะ แถมไม่ต้องออกไปข้างนอกด้วยนะคะ แต่ถามว่ามีความกดดันไหมก็มีความกดดันสูงนะคะ แต่จีบอกเลยว่างานที่ได้เงินเยอะไม่มีงานไหนไม่กดดันนะคะ ไม่มีงานไหนที่นั่งเฉยๆสวยๆแล้วได้ตังค์แสนสองแสนนะจีบอกเลยนะว่าไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะทำในอาชีพเซลล์นะลองเอาไปตัดสินใจไปประกอบการตัดสินใจดูนะว่าอยากทำอะไรจริงๆเป็นเซลล์อะไรก็ได้เงินเยอะหมดนะคะ แล้วก็สำหรับ ใครที่มีคำถามหรือสนใจเรียนคอร์สดีเทลยานะคะ ก็ add Line @จีตามข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ